พยายามตั้งสติตนเองบูชาใจตัวเองให้ได้กราบไหว้ตัวเองให้ได้ถึงกราบไหว้คนอื่นร้อยหมื่นล้านครั้งก็ยังไม่มีประโยชน์เท่ากับกราบไหว้ตัวเองได้ด้วยใจศรัทธาที่บริสุทธิ์จิตจริงๆพยายามทำความบริสุทธิ์จริงๆอย่าแค่บริสุทธิ์แค่นั่งคิดพูดอ่านเขียนได้อย่าแค่คิดนั่งสมมุติรูปแบบมาตรฐาน ความคิดคิดได้ร้อยล้าน แบบมากมายความจริงมันพิสูจน์กันได้ด้วยการกระทำพยายามตั้งสติตัวเองให้เข้าถึงมุมธรรมเสียบ้างจะได้รู้ว่าศาสนาจริงๆมันอยู่ในจิตของเราทั้งหลายมันไม่ใช่ศาสนาแค่วัดวาอารามเสนาสนะ เคหสถานหรือเสนาสนะทั้งหลายที่พักพิงอาศัยอยู่ร่มชายคาทั้งหลายวัดจริงๆมันอยู่ในใจของมนุษย์ ไม่ใช่วัดตรงอื่นกันเลยเพราะนั้นอยากเจอพระเจอวัด อยู่ในใจเราทั้งนั้นทำให้มันเกิดจริงๆและจะเห็นวัดจริงๆว่ามันปรากฏอยู่ตรงไหน พระเลยบอกว่าบางครั้งพระเตือนพระสอนเรามาน้อยอกน้อยใจว่าพระว่าตักเตือนไม่ดีเป็นนู้นอย่างนี้แต่หารู้ไม่ว่าพระกำลังสอนให้ปลดไปจากความชั่วร้ายในสันดานที่กักขังตัวกระทำผิดย่ำแย่ไปมากมายพยายามเปลี่ยนวิถีเสียบ้างใครรู้ตัวว่าตัวเองเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนพระเราบอกแล้วว่าดินฟ้าอากาศรู้เห็นอยู่ตลอดเวลาดีชั่วเรารู้กันอยู่ทุกคนจงทำความดีให้เสมอต้นเสมอปลายย่างก้าวเรามาดีพอย่างกลางเราแย่ลงพอย่างสายย่ำแย่ไปใหญ่ ผลสุดท้าย เราเป็นอะไรกันแน่ผู้บำเพ็ญทั้งหลายจะต้องเตือนสติเราสติธรรมนำลดกรรมละกรรมนำสติเดินใช่ เพลินเหอบ้าลมปากตามสำนวนเพราะฉะนั้นคนมีสติธรรมไม่ใช่มานั่ง ติดคำเยินยอ สรรเสริญของคนที่เยินยอเพราะจะบอกว่าคำติเตียนนั่นแหละยาชูกำลังของนักบวชนักบวชทั้งหลายจะต้องตั้งสติให้ได้ว่าเรากำลังทำวิถีธรรมวิถีใจกันอยู่อย่าปล่อยเส้นทางช้างเผือกนั้นไปสู่เส้นทางของเดรัจฉาน ที่มากมายเพราะคนมากมายหลงทางผิด กันเยอะแยะเพราะตัวตนทั้งนั้นวัดต้องพังทลายด้วยอารมณ์มารในใจของมนุษย์ที่เข้าถึงธรรมไม่พ้นความเป็นธรรมจริงๆเพราะนั้นวัดจริงๆมันอยู่ที่วัดใจว่าใจของเราจะผ่านพ้นมรสุมวิบากตัวตนได้แค่ไหนเมื่อไหร่ที่เรารู้จักลดละปล่อยวางเมื่อนั้นธรรมแท้ๆจะเกิดขึ้นแน่นอนแต่เมื่อไหร่ที่เรายังเป็นตัวตนมากหลายกูยังเป็นกูมึงยังเป็นมึงอยู่วันยังค่ำเมื่อนั้นกรรมก็ยังหนาท่วมภูเขาทะล้นฟ้าเพราะฉะนั้นจงทำใจให้เป็นธรรมะเสียจะเจอความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่บอกว่าความจริงหาที่ไหนหาอยู่ในใจเราทั้งนั้นทำกายให้สงบทำจิตให้สงบลดละปล่อยวางทำจิตให้ว่าง มารในใจที่รบกวนมามากหลายเพราะเราพลั้งเผลออารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่เมื่อไหร่ที่เราหยุดอาการพลั้งเผลออารมณ์เป็นใหญ่ มารในใจก็จะดับลงทันทีพยายามตั้งสติ บูชาจิตลดละปล่อยวางเสียบ้างบาปกรรมจะได้ไม่มากมายหนักหนาจะได้มานั่ง น้ำตาไหลน้ำตาตกท่วมพ้น เหมือนกับทะเลมหาสมุทรเพราะนั้นน้ำตาของเรานี่เค็มเหมือนกับน้ำทะเลไปแล้ว เพราะนั้นคนหนึ่งล่างเหมือนกับทะเลหนึ่งบึงหนึ่งสระก็ว่าได้น้ำทะเลที่ตักมาใส่ลด คาใจเราไปเสียตลอดเพราะนั้นตั้งสติทำความเข้มข้นของน้ำทะเลให้เจือจาง ความใสสว่างมาแทนที่ที่บอกว่าดินแดนหมดการเกิดคือดินแดนแห่งการไหลน้ำดินแดนนั้นคือดอกบัวบานเสมอ ดินแดนสว่าง ไร้การเกิดไม่มีการหล่อเลี้ยงในตัวตนอีกแล้ว พยายามตั้งสติอยู่กับสมาธิที่เรากำลังกำหนดถึงจะมีเวทนามีสลายะปกคลุมความรู้สึกอารมณ์หรือจะมีวิตกวิจารอุปทานอาการตกเถียงในสลายะวิบากกรรมอะไรก็ตามที่มีกันมาในสัญญาตัวตน พยายามตั้งสติดูเป็นกลางเข้าไว้อาการเหล่านั้นมันค่อยดับค่อยคลายไปเองอย่าไหลตาม สิ่งที่ขึ้นลกลุงลังเข้ามาในก้นบึงการตกเถียง ที่เราทำจิตได้เป็นช่วงตอนที่บอกว่าบางทีสงบไปช่วงหนึ่งเอาฟุ้งมาใหม่สงบเป็นช่วงสองฟุ้งมาใหม่มันมีหลายฟุ้งเพื่อทำเพื่อการแก้แต่การฟุ้งที่ไหลตามมันเป็นการก่อเกิดตัวตนที่จะไหลไม่มีคำว่าจบสิ้นอวสานเพราะฉะนั้นไม่จบไม่สิ้นอารมณ์นี้ ไม่ตายตัวกระทำก็ยังเกิดอยู่ล่ำไปตราบใดที่จิตสะกดอารมณ์วิญญาณไม่ได้ตราบนั้นภพชาติยังเกิดขึ้นเสมอของตัวตนในร่างของสัตว์และมนุษย์ พยายามตั้งสติภาวนาไปเรื่อยๆเนี่ยที่ว่านั่งดับอารมณ์แต่บางคนมันนั่งก่ออารมณ์ขึ้นเรื่อยๆทั้งที่ก่อเราก็พยายามดับลงไปสะกดอาศัยกับพุทโธเข้าไว้ ดูลมปราณเข้าออกแล้วก็ดูลมปราณลึกเข้าไปลึกเข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยๆได้รู้ว่าเรือนร่างของเรามันไม่มีอะไรเลยแต่มันมีเต็มด้วยความคิดและสัญญาจำทั้งหลายที่ต้องมาล้างสมองกันใหม่เพราะขยะนี้มันมากหลายเริ่มจะเป็นพิษและก็เริ่มจะเป็นเชื้อโรคแพร่ระบาดที่จะบาดใจบาดกายเราอยู่แล้วในคำว่าโรคาพยาธิ และก็ความทุกข์ทรมานใน อบายภูมิที่ฝังอยู่ในใจเราในมนุษย์คนเป็นทั้งหลาย พยายามตั้งสติ พยายามตั้งตัวตรงๆเข้าไว้ เพราะเราจะติดตัวกระทำไง อาการคนที่นั่งแล้วมึนตื้อหรืออาการต่างๆสับประหกโยกย้ายต่างๆนี่เป็นภาวะของสลายะที่เราเคยกิน อาการที่ไม่สำรวมในการฉันบ้างอาการที่เราเคยใช้อารมณ์ ดื้อต่อธรรมะอะไรแบบนี้ทำให้ฟังธรรมแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง จะจำได้เฉพาะที่ตัวเองคิดเคยตัวเองทำเท่านั้นแต่สิ่งที่รับ จากสิ่งภายนอกเข้ามาสู่ภายในมันรับได้ไม่หมด แต่สิ่งที่ขังในใจมันจำได้หมดสิ้นเนี่ยมันเรียกสิ่งฝังใจ ที่เราจะต้องปลดแก้เสียบ้าง พยายามตั้งสติที่บอกว่าตั้งสติมันล้มทุกทีตั้งไปตั้งมาล้มลุกคลุกคลาน จนตีนชี้คว้าหัวปักดินไปแล้ว นี่ที่ว่าผิดระบบ ก็เลยว่าเปลี่ยนสวดทรงปลงสมัย เปลี่ยนอากัปกิริยา เปลี่ยนการกระทำเสียบ้าง เราอย่าย่ำแย่การกระทำเดิมๆเก่าๆอยู่นานๆ คนเราต้องรู้จักพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่กี่ปีกี่ปีก็อยู่อย่างนั้นอย่างนั้น บางคนเริ่มดีมาแรกๆก็มาดี ดูดีตลอดเลย พอไปช่วงกลางๆ แย่ลงแย่ลงแย่ลง จนไม่รู้ตัวใครทักใครเตือนก็โกรธไปซะหมด ไม่ยอมรับความจริง แย่มานานแล้วจนป่านนี้ ไม่รู้จะดีได้เหมือนเริ่มต้นมาใหม่ๆหรือเปล่า ที่บอกว่า เมื่อใดที่มีทุกข์อย่าทิ้งธรรมะ เมื่อไหร่ที่เราหลงผิดอยู่กลางทาง ก็พยายามตั้งสติแล้วกลับ องศาเสียใหม่ แค่พลาดเดียว1องศารัศมีวงกลม พอนางไปนางไปมันจะไกลความจริงทุกขณะ เพราะนั้นพยายามกู้ตัวเองให้กลับสู่มาเป็นอิสรภาพเสียบ้าง อย่าตกเป็นทาสของกรรมในอารมณ์ พยายามตั้งสติเวลามันไม่ใช่มากมาย1 ชั่วโมงครึ่ง ขณะหนึ่งเอง แต่เวลาที่เราไปทำบาปทำกรรมทำชั่วเราอดทนดีไหมไปลักงัวลักควาย ไปนั่ง ทุจริตเหตุการณ์ต่างๆไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องราวมันเยอะในบทละครกรรม แต่เวลาเหล่านั้นเราทนได้เห็นไหมเราไปนั่งอดทนจะไปดูหนังฟังเพลงในเทคใน ที่ต่างๆเราไปนั่งทนรอเวลาที่เทคจะเปิด เราก็ไปนั่งคอยกันได้คอยเวลาโรงหนังจะเปิด คอยกันได้ แต่เวลาแบบนี้นั่งหลับตาภาวนาทำยากเหลือเกินบอกว่าทำความดีทำยากทำชั่วสะดวก คล่องเหลือเกินเพราะคนเรามีสันทัดของการทำชั่วมาก่อน ทำธรรมะเลยมาทีหลัง ความเป็นโลกแห่งกรรมเลยมาก่อนเสมอคนเราเกิดมาไม่มีใครสอนก็จะชั่วมาตลอดถ้าไม่รู้จักสอนให้ถูกระบบ เนี่ยบอกแล้วว่าเยาวชนเป็นจุดสำคัญของประเทศชาติประเทศนี้อนาคตนี้ประเทศไทยประเทศชาติทั่วโลก จะดำรงอยู่ได้เจริญแค่ไหนขึ้นอยู่กับเยาวชนต่อไปข้างหน้าที่จะพา บ้านเมืองแผ่นดินผ่านพ้นไปด้วยดีหรือไม่ในอนาคตมันเลยวัดกับเยาวชนรุ่นหลังๆเนี่ยแหละเพราะนั้นคนเราห่างไกลศาสนาในใจวัดวากลายเป็น หมักหมมกลายเป็นไฟไปหมดแล้วเพราะคนปฏิบัติธรรมมันหาได้ยากในการทำใจกันจริงๆมีแต่รูปแบบสมมุติมาตรฐาน ยูนิฟอร์มทั้งนั้นก็เลยกลายเป็นคนเข้าถึงหลักการของศาสนาที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆมันหายไปอยู่ไหนเสียแล้วไงที่บอกว่าคนเราอยากจะเจอพระจริงๆเจอตรงไหนเรารู้จักแต่ผ้าเหลือง รู้จักแต่ตู้พระไตรปิฎกรู้จักแต่ผ้าขาว รู้จักแค่โบสถ์แค่ลงทำกันอยู่อย่างนั้นพระประธานรู้จักอยู่อย่างนั้น แต่พระจริงๆอยู่ยังไงใครจะรู้จักบ้างว่าพระที่เป็นพระวิมุตติ เป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าอยู่ยังไง เนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักตัวจริงๆ ก็เลยรู้จักแค่รูปแบบรูปปั้น หรือหลักศิลาจารึกเจดีย์สถานอะไรแบบนั้นอุตส่าห์เดินทางกันไปประเทศอินเดีย ไปดูที่ร่องรอยของพระพุทธเจ้า แต่ร่องรอยแห่งกรรมแห่งบาป ที่จุด ก่อเกิดเจดีย์มรรคแปดเรากลับไม่ได้ดูเลยในใจเรา ไปดูกายภายนอกแต่ใจไม่ได้ค้นพบค้นหาความจริงเราเลยก็หาความจริงไม่พบก็เลย หลอกตัวเองไปวันๆจนความตายมาถึงก็โมฆะบุรุษโมฆะสตรีโมฆะการกระทำไปเสียหมด ชีวิตคนเราเกิดมายากความเป็นมนุษย์ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่ของเล่นของโลนเกิดมาทั้งทีเหมือนกับเราประเดิมชีวิตทั้งชีวิตกับการกระทำถูกหรือผิด วัดกันตอนตายเท่านั้นในผลงานที่ชดใช้หรือเสวยผลตามปัญญาที่มีเฉพาะตัวหรืออวิชชาที่มีอยู่ในจิตนั้น พยายามตั้งสติดูแลใจตัวเองเสียบ้าง พยายามขันขยันขยันขันแข็งอดทนปฏิบัติธรรมเสียบ้าง อย่าเอาแต่ให้พระเตือนว่าถึงเวลาปฏิบัติได้แล้ว นึกแค่วันอาทิตย์บางคนก็เหนื่อยใจเพราะปฏิบัติธรรมอีกแล้วอีก6วันเป็นวันปล่อยเลอะเทอะสร้างบาปกรรมในอารมณ์เราก็เลยชอบอีก6วันนั้นแต่อารู้ไหมว่าวันอาทิตย์เนี่ยคือวันที่ดีที่สุดเหมือนวันที่เรา ก็เรียกว่าโชคดีวันหนึ่งแต่จงทำวันแบบนี้ให้เป็นทุกวันน่าจะดีในเรื่องของใจไม่ว่ามรรคแปดผลงานที่เราก่อสร้างทำอะไรก็ตามแต่เมื่อเราว่างจากการงานพยายามปฏิบัติธรรมเสียบ้างอย่าให้พระต้องเตือนว่าถึงเวลานั่งสมาธิเสียบ้างหรือแย่ไปแล้ว เธอมานั่งเสียบ้างสิเธอบวชทำไมเธอบวชใจหรือจะบวชกายหรือจะบวชอะไร จะบวชปฏิบัติกายทั้งใจไหมอะไรแบบนี้จะได้อะไรเท่าไหร่ การเวลาเราก็เลยเลอะเทอะกันทั้งหมดปฏิบัติถ้าพระไม่เตือนไม่ชี้เราก็ต้องเลอะเทอะถึงการเวลาแล้วก็หายสาบสูญตั้งแต่ 2-3 ทุ่มนี่ก็เริ่มหายแล้วตั้งที่มันอยู่ถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มอยู่ถึงจะกลับกุฏิเดี๋ยวนี้ก็หายตั้งแต่2 ทุ่มแล้ว ในแบบนี้มันเริ่มเปลี่ยนแปลงที่บอกว่า กิเลสมันหนักหนามันสนุกร้อยชวงหลับไหลลุ่มหลงกันมากมาย ใครฉลาดพยายามเตือนตัวเองเสียได้อย่าไหลคล้อยตามกิเลสตัวตนในหนักหนาไหลตามสู่เดรัจฉานที่หลับไหลเกิดมาหลงกินหลงนอน หลงใช้อารมณ์มันเป็นเดรัจฉานพระบอกแล้วว่าเดรัจฉานเกิดได้ง่ายเพราะนักบวชที่ตายไปไม่ได้รู้จัก ข้าวแดงแกงร้องโคตมีหล่อเลี้ยงเอาแต่กินเอาแต่นอนเอาแต่ใช้อารมณ์มันเป็นเดรัจฉาน เป็นพวกอบายภูมิเยอะแยะเพราะฉะนั้นข้าวแดงแกงร้องยังร้อนแรงกันอยู่ด้วยความเป็นทุกข์ยากลำบากที่หาด้วยเงินทอง ทุกบาททุกตตังที่ญาติโยมหาไว้ได้มันเป็นความทุกข์ที่หนักหนากว่าจะได้เงินแต่ละบาทมาทำบุญกุศลถวายทานทั้งหลายเมื่อทานเหล่านั้นมาด้วยทุกข์ของใจญาติโยม นักบวชนักปฏิบัติธรรมไม่ได้ปฏิบัติ ลดละดับใจเสียบ้าง ทางเหล่านั้นจะร้อนขนาดไหนเมื่อกินเข้าไปไม่ต่างเลยกับถ่านไฟร้อนๆที่เผาท้องร้องไหม้อยู่กับพวกที่รู้จัก ไม่รู้จักคุณค่าของทานที่กินเข้าไปเพราะฉะนั้นพยายามขยันนั่งภาวนาเสียบ้างอย่าหลงกินหลงนอนหลงใช้อารมณ์ไม่มากเกินไป ทุกบาททุกสตางค์หามาได้ เงินของเขาทั้งนั้นนักบวชก็ไม่ต่างอะไรกับหากินบนหลังคนที่บอกว่าถ้าหากินบนหลังคนบวชมาทั้งที่หาเงินหาทองหาลาภยศชื่อเสียงมันก็คือไม่ใช่นักบวชที่แท้จริงตามคำสอนพุทธองค์เสียแล้วพุทธองค์ท่านสอนให้เราลดละปล่อยวาง ตัด โลภโกรธหลงได้ลาภยศชื่อเสียงทำตัวเองเพื่อส่วนรวม ช่วยเหลือสรรพสัตว์และพระศาสนาตามวิถีธรรมที่คำสั่งสอนเราพยายามทำตัวเองให้ถูกระบบธรรมเสียบ้าง อย่าให้พระเตือนเหมือนสอนเด็กอนุบาลสองเช้าสองค่ำสองและสองอีดก็ยังย่ำแย่เหมือนคนฟังไม่รู้เหมือนทองไม่รู้ร้อน หรือฟังแล้วไม่เข้าใจในภาษามนุษย์แล้วเราเป็นตัวอะไรกันแน่ ที่ทำสอนแล้วยังไม่เข้าใจภาษาที่แปลเป็นไทยจะเอาบาลีสันสกฤตภาษามคธหรือภาษาอะไร อย่าว่าแต่ภาษาอังกฤษภาษาไหนเลยยังแปลไม่ออกกันเลยคือภาษาใจความถูกต้องของความเป็นคน เพราะนั้นพระกำลังพูดความเป็นคนความเป็นนักบวชกันอยู่ จงฟังภาษาธรรมนี้ให้แปลออกเข้าสู่จิต อย่าเสียเวลาไม่ใช่มานั่งสีปอสีซอให้ฝ่ายฟัง ธรรมะไม่ใช่มานั่งสอนให้เรามานั่งปรับฟังเคลิบเคลิ้มหลงไหลแต่สอนให้เตือนสติเปลี่ยนตัวเองเสียบ้างอย่าย่ำแย่สร้างบาปกรรมให้มากมาย อย่าเสียตัวกระทำให้เกิดการติเฉียงโลกวัชชะการติเตียนชาวโลกมากมายในพฤติกรรมของนักบวชที่ย่ำแย่ในพฤติกรรมที่ขาดการยับยั้ง ในตติธรรมทั้งหลายจงพยายามทำตัวเองต่อหน้าและลับหลังขอให้อยู่ในการที่ปกติ อย่าหน้าอย่างหลังอย่างในพฤติกรรมนักบวชทั้งหลายจงมีใจที่บริสุทธิ์ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนที่ลับที่แจ้งถ้าใจเราบริสุทธิ์ฟ้าดินรู้พระท่านรู้พระเราบอกว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมทั้งหลายมีสิ่งต่างๆมากมายพร้อมเห็นพร้อมรู้ทุกเวลานาทีมีดวงตามากมายที่เห็นการกระทำเราคนอยู่อย่าคิดว่าทำอะไรแล้วใครจะไม่รู้ไม่เห็น เพราะทุกอย่างไม่มีความลับแน่นอนสำหรับที่นี่พยายามตั้งสติเปลี่ยนภาพพจน์ตัวเองซะบ้างอย่าทำลายศาสนาด้วยการไม่รู้ตัว พยายามตั้งสติให้ดีๆ แล้วจะดี ขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับ พยายามภาวนาไปเรื่อยๆพุทโธพุทโธอย่าลืมคำนี้เป็นคำสุดท้าย บาปกรรมมีจริง อย่าท้าทายกรรมเด็ดขาด พยายามตั้งสติไปเรื่อยๆ